ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมานึ่งปลาค่ะพี่น้องคะเอาเดี๋ยวเฮามาหมักกันสักก่อนค่ะมื้อนี้เนี่ยยายจิ๋มสิหมักน้ำปลาแดกเด้อค่ะพี่น้อง หมักใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องคะเอาเดี๋ยวไปหมักกันค่ะ หมักแล้วเฮาก็สิมาเตรียมผักค่ะพี่น้องยายจิ๋มสิใส่บักอื้อบักน้ำ แล้วก็ยอดไอ้ ดอกหอมพี่น้องกับ กับผักกระจรค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มเฮ็ดให้มันแล้วกันเด้อค่ะพี่น้องเตรียมผักค่ะ ผักกาดกระจอนก็สิเด็ดเอาตั้งแต่หยอดๆมันดอกค่ะพี่น้องคะเนี่ย เด็ดเอาแต่หยอดๆอ่อนๆมันค่ะ นี่ค่ะคือผักที่ยายจิ๋มสินึ่งใส่ค่ะพี่น้องคะแล้วเรียบร้อยเอาจากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิมา นึ่งปลาซะก่อนค่ะทุบหัวถึงไข่ ว่างลงไปค่ะพี่น้องแล้วก็เอาปลาใส่ค่ะให้ปลาสุกแล้วเราจังสิเอามาผักใส่ค่ะ เอามาเอาปลาเอ้ยมาเอาผักใส่กันค่ะพี่น้องบัดนี้ ก็สิเอาบักอื้อกับบักน้ำใส่ก่อนค่ะแนวมันสุกซ่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จังสิมาตามด้วยผัก กระจอนช่วงระหว่างเฮารอเนาะพี่น้อง ยายจิ๋มกะ มาฝาน ฝานบักม่วงไว้มื้อนี้สิตำแจ่วบักม่วงค่ะพี่น้อง คั่วพริกหอมแดงกระเทียมค่ะพร้อมที่สิตำค่ะ มาตำแจ่วกันบัดนี้ อ่าขัวแล้วเราก็มาตำค่ะพี่น้อง ตำแดกแล้วเราก็สิเอาบักม่วงลงตำค่ะค่อยมาปรุงค่ะ เอามาปรุงกันค่ะพี่น้องคะ ใส่ชูรสใส่น้ำปลาร้าเข้าไปค่ะ นะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็ซิมเบิ่งว่า มันนัวแล้วบ่ นัวแล้วก็พอค่ะพี่น้องมาใส่ผักชีแล้วก็แล้วแล้วค่ะพี่น้องคะ เอามาเอาผัก กาดกระจ้อนกับอันดอกหอมลงไปค่ะพี่น้องอันนี้บ่ได้ลวกบ่บ่ได้นึ่งดนดอกค่ะพี่น้องนะข้าวเดียวพอให้มันยุบแล้วก็แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเนี่ยยายจิ๋มยกออกมาแล้วค่ะ มาตักใส่จาน ไปไปแซ่บๆน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องคะ แจ่วก็แซ่บแซ่บมามามา
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มนึ่งปลาสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องค่ะ มา นึ่งปลานิล หมักด้วยน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง นึ่งปลาหมักด้วยน้ำปลาร้าพุ่นนะผัก บักอื้อบักน้ำพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่บักน้ำ ทั้งนี้เป็นเป็น ดอกกระจ้อนกับดอกไอ้ ดอกหอม แจ่วพี่น้องแจ่ว อย่างแซ่บเลยยายจิ๋มเฮ็ดแจ่วบักม่วง ตำแจ่วบักม่วงพี่น้องโอ้ยมา มาแซ่บๆนำกันลงแจ่วกันดอก แซ่บแต่พี่น้องแจ่ว อ่าพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ